เพื่อน ผมเหมือนผมเจอ แม่คอกลูกคอกเปล่าอ่ะ บ่อนี้มันไม่เคยมีนะเพื่อนๆเนี่ย นี่ เดี๋ยวจะลองตีขนาดเจอแม่เขา ลอยอยู่นะเพื่อนๆเห็นไหม เดี๋ยวเพื่อนๆลองซูมเข้านะผมจะลองตีนะมันจะกัดปะ ที่แรกนึกว่ามันจะไม่มีตัวแล้วนะ นึกว่ามันจะไม่มีตัวแล้วนะเพื่อนๆยังมีอ่ะบ่อขุดใหม่นะ มีลูกคอกแล้วอ่ะมีแม่คอกอยู่ ผมไม่รู้เนี่ย เมื่อกี้ผมตั้งกล้องไม่ทันอ่ะ ผมลองดูนะ เพื่อนๆตายแล้วโอ้โหคอกจริงด้วยเพื่อนๆ ใหญ่เลยครับ เพื่อน โอ้โห ไซส์โตเลยครับเพื่อนๆนี่เพื่อนๆนี่ฮะจิ้มแจ่วชอบเลยฮะเนี่ยผมลองตีไปมัน ไม่น่าเชื่อบ่อนี้จะมีปลาเขาเพิ่งขุดใหม่นะ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยบ่อใหม่นะ นี่ นี่เราลูก ยุบยุบอยู่ตรงนั้นนะฮะ ผมเห็นพอดีเลยตีไปเอ๊ะ เพราะว่าผมตีไปแล้วไม้หนึ่ง เขากลับแต่หลุดฮะ นี่ฮะ เพื่อนๆว่าให้ผมปล่อยดีไหม เนี่ยนะลูกเขาอยู่นู่น ผมจะดู เพื่อนดู เนี่ย เห็นไหมเพื่อนๆ เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย ยุบยิบยุบยิบอยู่ เนี่ย เห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย นี่ ซูมดูให้เพื่อนๆดูนะ เนี่ย ผมว่าควรจะปล่อยเขาไหม กับหมายเนี่ย นะ หมายบ่อใหม่ฮะ บ่อใหม่นะเพื่อนๆเนี่ย ดูสิ ไม่น่าเชื่อ ยังจะมีตัว แม่คอกอีกเนาะนี่ ตัวใหญ่ด้วยนะเพื่อนๆ ผมว่าผมจะปล่อยให้เขาเลี้ยงลูกให้โตดีกว่า จะได้มี แม่พันธุ์พ่อพันธุ์อยู่ในบ่อนี้บ้างโอเคครับ ผมจะปล่อยก่อนนะนี่ฮะ คุณแจ๋วก็ลงงมลงงมอยู่เนี่ย ไซส์ใหญ่เลยนะเพื่อนๆไม่ใช่เล็กนะ เนี่ยฮะ ไซส์โตนี่ จิ้มแจ่วก็เอาจริงๆเลยเนี่ย เอา เนี่ยฮะ ตัวใหญ่เลยนะเพื่อนๆ ไม่ใช่เล็ก จิ้มแจ่วก็ชอบด้วยนะ เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยลูกเขาอยู่เนี่ยฮะเดี๋ยวผมจะปล่อยเขาไปดีไหม เพื่อนๆเนี่ย ปล่อยเขาไปอยู่กับลูกก็ รู้สึกเขาจะมีคู่อยู่นะ มันจะมีตัวหนึ่งนะเนี่ย เขาจะมีตัวผู้ตัวเมียเขาอยู่ ผัวเมียเขาเนาะ เอาเพื่อนๆเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยลูกเขานะ เดี๋ยวผมจะลองปล่อยดูนะครับ ไม่รู้เขาจะไปได้ปะ ปล่อยไปแล้ว ให้เขา ดิ้นดิ้นดิ้นลงไปเองฮะจะหาไม้เขี่ย จะลองไม้เอาเบ็ดเขี่ยลงไป เนี่ยลงไปแล้ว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 ลงไปแล้ว ปึ๊บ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 นี่ไปหาลูกเขาแล้วครับผม นี่ไปแล้วไปแบบนุ่มนวลเลย ไม่โยนให้เขาแตกตื่นครับ